ท่านเจ้าเห็นเสียข่อยเฮ็ดได้นี่เจ้าเห็นข่อยเฮ็ดเที่ยเนี่ยเนี่ย เจ้าเสียข่อยเฮ็ดได้
ลานอิหยังสูงสูง เวอร์ชันอีสานเด้อ วิวเดิน
ไม่ไอเขา
เอาสิบเทื่อ เดี๋ยวต่อต่อด้วยปานเลย มาปานเอาปานเฮ็ดวันนี้
โอ้ย เดี๋ยวโพด
เร็วๆ
ไหนไหน
เออนั่นละ
นี่เหรอมันกว้างโพด
สิบครั้ง กี่บาท
มุมมันกว้างโพดมัน
เอา
ได้ดึงไปได้
แค่สองเทื่อนะ
ได้ดึงอ่ะ
เออเนี่ยมันได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันกว้างโพด
บ่ได้ปล่อยวนไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันติดทาง
มันจะเทื่อบ่ได้เทื่อ
กว้างมันติดทาง
ปานเอาปานเฮ็ดวันนี้
หนึ่ง
ไปหาตีหันตีนี่นะมึง
สอง สาม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
ว้าว ว้าว
ช้าๆค่อยๆโฟกัสหลังแนบกัน อ่าลงดัน เออหลังแนบนะห้ามโก่งนะหลังตรงไว้ ทีมเรามีเทรนเนอร์ด้วยนะครับ ผม train ให้เองประสบการณ์เล่นมาสี่ปี ได้แค่นี้แหละ <laughs> ไปหลังต้องแนบนะห้ามหลังงอนะนี่อ่าเป็นการใช้แขนดันนะครับมันจะเข้าไหล่ก้อนเนื้อส่วนนี้ทั้งหมดเลยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เล่นไหล่ที่ถูกวิธี ได้เลย
นี่ซาซา
โอ้กูละเมื่อยแล้วล่ะมันเนี่ยเอา
เบิ้งเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งออกมา
เออเอาเอาเอามึงถอยออกเอา
ซาซาอย่าอย่าพืชจังซั่นบ่ดีเออ
เอา เอากูมักไว้ไว้เนาะ
ซา เออเฮ็ดได้ไหมข่อยก็เฮ็ดได้ท่านเจ้าเฮ็ดเสียข่อยเฮ็ดได้นี่เจ้าเห็นข่อยเฮ็ดเที่ยเนี่ยเนี่ย เจ้าเสียข่อยเฮ็ดได้นี่ แต่มันบ่เข้ากล้ามเนื้อ
เอา
ซากว่านั้น
มันคือเก่าเหรอ
บัดยามกับบัดยามกลับจะให้มันสุดติล่ะให้มันเหนียวไว้ ให้มันน่วงไว้เออดันไว้ดิอย่าปล่อยอย่าให้มันพัก
เนี่ย
เออ อย่าให้มันพักไหมอย่าให้มันไปสุดไหมดัน เออ ดัน
มันก็บ่แตกต่างแล้วก็เห็นไว้ไว้เท่านั้นตัวนี้
ตังบ่ต้องเฮ็ดไว้ เออเนี่ยเดี๋ยวสิรู้ไปยกดัมเบลเดี๋ยวก็รู้ ต่างกันนักวิ่งกับนักเล่นกล้ามนะ
ได้เท่าใดแล้วได้นับบ่น่ะเอาไหม
คือมักนี้ หูกูมักได้ออกกำลังกาย
ดัน
หูกูมักได้ออกกำลังกาย
ดัน ซา
เดี๋ยว
นับแหน่ติเอาไหม
ให้กล้ามเนื้อมันพักไหม เออ
ได้เท่าใดแล้ว
ดัน หลังตรงๆหลังน่ะยังง้อ ดันขึ้นมา เพื่อเข้าดันออกไปเพื่อเขามาให้มันเหนียว เหนียวไร ไป เหนียวไรดึงไป เหนียวไร ดึงไป
มันแตกต่างกันอะไร
บ่ต้องเฝ้า
มันแตกต่างกันอะไรพอมันมาอยู่แล้วน้ำหนักคนแต่
เนี่ยเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเนี่ยไล่ไข่ ว่า
การการ
ท่านเจ้าเห็นเสียไปเฮ็ดได้นี่เจ้าเห็นไปเฮ็ดได้เนี่ย เนี่ย เจ้าเสียไปเฮ็ดได้แต่ว่าแบบเนี้ย โฟกัสให้มันเข้า ได้บ่เกินสามไปปืนนี่ที่เรื่องมันเนี่ย เนี่ย ไล่
ทำนองว่าเสือหมอบ
เออประมาณนั้น
ไม่เห็นทายคือลิงเลย เอาเริ่ม
โฟกัสพี่ทาง
ครับชอปเปอร์ไง
ดึงลงมา
เดี๋ยวพอซิปเถื่อบ่เนาะเบิ่งเลย เอา เล็กๆน้อยๆก็มีกำลัง คลายกล้ามเนื้อ ไม่จำเป็นต้องเอาเยอะเอาวันละนิดก็พอ เหงื่อเข้าหน้ามีเหงื่อเข้าตามีผ้านะมีผ้านะ
เอาย่างละยี่สิบ
อะไรคุณทำหน้าอะไรยึกยักยัก
แปด
มองอะไร
เก้า ยี่สิบ ไปอีก สาม สี่เข้าหลังแขนมัน ห้า ยี่สิบเจ็ด แปด ยี่สิบเก้า สามสิบโชค นี่นะครับคือการออกกำลังกายแบบไม่ต้องเสียเงิน ตามสวนสุขภาพ